วันนี้จะพาไปดูพิธีมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ของโรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคมค่ะ ก็วันนี้นะคะก็แสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะที่สำเร็จการศึกษานะคะ ก็ได้ความรักความอบอุ่นจากท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการผู้บริหารทุกท่านนะคะ รวมถึงคุณครูที่ปรึกษาคุณครูทุกท่านนะคะ ก็ร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียน มสาม มหก และ ปวชสาม ที่สำเร็จการศึกษานะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ ความปลื้มปิตินะคะ ทั้งคุณครูและนักเรียนนะคะ แม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ แต่ทุกคนก็คือตั้งใจทำหน้าที่ตนเองนะคะ ทยอยขึ้นไปรับประกาศนียบัตรจากท่านผู้อำนวยการนะคะ ทำให้ทุกคนนะคะ มีความสุข มีรอยยิ้ม ในวันรับประกาศนียบัตรวันนี้ค่ะเมื่อทุกคนนะคะได้รับประกาศนียบัตรขึ้นไปรับกันหมดทุกคนแล้วนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือท่านผู้อำนวยการนะคะ และก็ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูก็ได้ถ่ายภาพรวมนะคะของแต่ละห้องนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานรอยยิ้มนะคะ แต่ละคนก็เอ่อมีท่าประจำห้องนะคะ อันนี้พี่มหกค่ะ แฮปปี้เลยนะคะ น่าจะได้ที่เรียนนะคะพี่มสามนะคะ มีความสุขค่ะ เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ บรรยากาศแห่งความสุขวันนี้ค่ะ ก็หวังว่านะคะนักเรียนทุกคนนะคะ จะจดจำเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในรั้วเขียวแสดของเรานะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สนุกในการใช้ชีวิตค่ะ
จบใช่ไหมจบใช่ไหม
แล้วเจอกันใหม่ในวันที่เราได้เจอกันนะคะ